มาร่วมงาน SuperSport
ครับผม
ยังไงคะเสื้อของแต่ละคนคือยังไงคะมาจากความอะไรคะ
ครับผม เอาจริงนี่เขาเรียกว่ามาจากความชอบเลยใช่
เออ
ความชอบส่วนตัวล้วนๆ
เออ
ใช่เนี่ย
แล้วมันสีแดงเออดีมากเซฟดีสุดๆ
<laughs>
ยังไงอ่ะทีมคุณยังไงเหรอ
จริงๆผมอ่ะชอบแมนยูเหมือนกัน
เอ้ย
เออเดี๋ยวนะชอบแมนยูหรือชอบคนแมนยูเอาให้เคลียร์ตรงนี้ก่อน
อันฮะ
ก็ต้องให้พี่ๆไปตัดสินใจเราเองนะครับผม
<laughs> ทิ้งปริศนาอีกแล้ว
เอออ่ะยังไงคะ
คือผมมาชอบแมนยูแต่ว่าเขาอะให้เลือกว่าแบบต้องใส่สองทีม
อ๋อ
อ่าเราก็มีแมนยูกับลิเวอร์พูลไง
อ่า
ใช
เราเลือกทีมที่เป็นคู่ปรับเขาเลยนะ
่ อยู่แล้วครับ
ทำไมเราอยากเป็นคู่ปรับเขา
ผมคือผมแบบคือผมคือผมแชมป์ไงปีที่แล้วอ่ะเนี่ยเสื้อที่ผมใส่อยู่ผมแชมป์ไง
เรื่องราวอดีตมันคือผ่านไปแล้วรู้จักเปล่าอดีตอะมันผ่านไปแล้ว
ระวังเขามาล้มแชมป์นะ
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยจะเปิดฤดูกาลใหม่แล้วเนี่ย รอดูเลย
เออ
เออเราก็เลยแต่ก็คือมีความชอบในลิเวอร์พูล
เออ
คือผมก็ชอบทั้งสองทีมแหละเพราะว่าแมนยูอะผมเพิ่งมาชอบแต่ว่าลิเวอร์พูลอะเคยชอบมาก่อนแต่เพราะว่าชอบตามพ่อไง
อ่
อ๋อ
พ่อชอบลิเวอร์พูลใช่
า
แล้วเพิ่งมาชอบแมนยูเพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
เราเพิ่งมาชอบแมนยูเพราะอะไร
เออ
<laughs>
เอ๊ะอะไรล่ะก็แกพูดว่าแกเพิ่งมาชอบแล้วฉันถามว่าเพิ่งมาชอบเพราะอะไร
ฮะก็ก็อาจจะมีแบบชอบตามไงชอบตามไง
อ๋อ
ตามค่ะ
เฮ้ยใครทำไม
<laughs>
ไม่ก็นี่ไงชอบชอบ
พูดมาอ่ะก็คือแล้วโดยปกติเป็นคนเล่นฟุตบอลไหม
อ๋อปกติเล่นครับผม
เล่นฟุตบอล
ใช่ครับผม แล้วพี่อู๋อ่ะ
ของผมประจำเลยครับตอนนี้ก็ยังมีไปเตะกับเพื่อนเหมือนกันใช่
อ่า
ฮะ
แอป
เตะเตะ
ไป เฮ้ยเล่นได้ไหมเนี่ย <laughs> คือเมื่อกี้ถ้าถ้าไม่ชะงักนี่คือแบบ เรียบร้อยละ
เตะบอลนะเตะบอลเตะบอล
เตะบอลเตะบอลครับ
แล้วก็คือแล้วดูบอลบ้างไหมคะมีโอกาสได้ดูบ้างไหมเพราะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวคืนนี้เป็น Community Shield แล้วอาทิตย์หน้าเปิดฤดูกาลแล้วได้ดูบ้างไหมคะ
ครับผม
อะไรนะ
ก็จริงๆคือก็ก็มีโอกาสได้ดูบ้างครับ แต่ว่าเออคือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเนาะใช่
มาต่อต้นยิงไกลแล้วก็
เดี๋ยวเราจะดูเราจะเชียร์บอล
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเล่นบอล
เราจะเชียร์บอลไปกับเขา
ใช่
เออพี่พี่อู๋ล่ะคะได้ดูบ้างไหมลูก
ครับ ก็จริงๆแล้วแบบบางคืนอะกลับไปดึกอะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบว่าผมก็จะมีแบบไปแบบเข้าไปใน Discord อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะมีแบบเพื่อนเขาจะชอบแบบนั่งดูบอลออนไลน์กัน
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเอ้ยไปจอยไปจอยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ครับสนุก
อ่า
งั้นถามหน่อยว่าทำไมเซฟถึงชอบ แมนยูอ่ะ
ทำไมถึงเลือกแมนยูใช่ไหมฮะ
ทำไมถึงชอบแมนยู
คือเอาจริงๆแมนยูแบบว่าคือด้วยความตั้งแต่เด็กเนาะแล้วแล้วแบบว่าเซฟอะชอบแมนยูตั้งแต่แบบว่า ซี อาร์ เซเว่น ยังยังอยู่ในแมนยูอยู่เลยใช่แล้วตอนนั้นคือแบบว่าด้วยความที่เขาเป็นตำนาน
ใช่
skill ที่แบบแพรวพราว
เออเขาเก่งมากเออ
เออ ใช่มันก็เลยแบบว่าทำให้ผมเนี่ยชอบแล้วก็ติดใจทีมนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผม
โอ้โห ตอบดีมากอะอะไรนะเชิญที่เลยนะ
ฮะ
ทีมอะไรก็ได้
อะไรนะครับ
เชิญที่เลยนะ
คือ
เอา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 
วันนี้มาในแมนวันนี้มาใน
เอาเอา
พ่อใช่ไหมเออ
ลิเวอร์พูล
เอาเอานี้แล้วกันอ่าก็ลิเวอร์ลิเวอร์เอาลิเวอร์
อ่า
เอาทำไมถึงชอบทำไมถึงเชียร์ทีมนี้อะ
ก็เอาจริงๆคือตอนตอนเด็กๆอ่ะคืออู๋อะไม่ไม่ค่อยเชียร์พรีพรีเมียร์ลีกเอ้ยพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกแต่ว่าทีเนี้ยคืออู๋จะดูแต่ลาลิก้าไงเพราะว่าเพราะว่าดู
อ๋อ
อ่า
แบบเอลกลาซิโก้อะไรอย่างงี้แบบเรอัลมาดริดเจอบาร์ซ่าอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่ะแล้วถ้าเป็นแบบลาลิก้าเราเชียร์ชอบอะไร
เรอัลมาดริดอยู่เรอัลมาดริดอยู่แล้ว
บาร์ซ่า โอ้ย
โอ้ย
ใช่แบบจูดเบลลิงแฮมเลยเนี่ยไอดอลผมเลย
เอา
เออ
ตอนนี้
เป็นราชาชุดขาวไป
ใช่
อ่
เลย
ราชาชุดขาวสุดยอดใช่
า เออ
มีเอ็มบัปเป้ด้วยอีกคนหนึ่งนี่สุดยอดครับใช่แบบ
เออ
อ่ะฝากแฟนๆที่อะไรก่อน
เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้
คือคือถ้าถ้าถ้าดีใจเวลายิงเข้าไงอะไรอย่างงี้
แต่เรายังยิงไม่เข้าค่ะ
ที่อยู่เขากำลังเบียวนักบอลอยู่
อะไรนะ
เบียวนักบอล
เดี๋ยวคนเดี๋ยวนะคน
แหมตอนเมื่อกี้อยู่ในห้องก็มีสู้นี่
ดีมากมันทำถูกแล้วลูกถ้ามันถ้ามันเป็นตำนานมันเป็นระดับโลกถูกแล้วลูก
เออ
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 อ่ะให้ฝากแบบแฟนๆที่เขาแบบชื่นชอบเหมือนเรา
ครับผมก็เอาจริงๆก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนนะครับที่แบบว่าชื่นชอบฟุตบอลเหมือนเราถ้าอยากจะแบบได้เสื้อที่แบบสวย
หรือว่าแบบอุปกรณ์ฟุตบอลครบครันเนี่ย
ๆครบครันใช่ก็สามารถมา
บอกเลยว่า
เลือกช็อปได้เลยที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมใช่ก็กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่อะเนาะ
ใช่
ก็จริงๆก็ใครที่ยังแบบยังไม่มีเสื้อบอลก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับแล้วก็มาใส่เชียร์ไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม
ใช่ครับบอกเลยว่าเสื้อเนี่ยแบบเอาจริงผมมาดูอะคือสวยมากแต่ที่สวยมากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าซูเปอร์สปอร์ตอยู่แล้วครับผม
เฮ้ยเออ
อืม
อ่ะเป็นเห็นว่าช่วงนี้เป็นนักบินบินเก่งมากเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับผม
อ๋อนะ
เออเท่าที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่บินไปกี่บินไปกี่ประเทศแล้ว
เออจริงๆส่วนใหญ่ที่เราบินไปก็จะมี
เอางี้บินไปกี่เที่ยวแล้วบินบินไปไปกลับ
น่าจะ
ห้าสิบ
เฮ้ยเวอร์ไม่ใช่
ร้อยเลยเหรอ
<laughs> ประมาณถ้าถ้าประมาณนะผมก็ผมก็ไม่มั่นใจต้องตั้งใจนับแต่ว่าเอาตอนที่นี้ที่คิดได้ประมาณ เก้าไหม
ไม่ได้ไปกลับอะเหรอ
ไม่หมายถึงแบบ
เอ้า
ไปไปอย่างเดียวไปอย่างเดียว
ไปกลับหนึ่งสองอย่างเงี้ยปะ
เอาไปกลับไปกลับเท่ากับหนึ่ง
อ๋อ
คำถามพี่ยากไปข้ามไปแล้วกัน
โอเคครับ <laughs>
ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ไม่ได้ค่อยอยู่เมืองไทยเลยเนาะ
ใช่ก็
ก็ ก็ก็อยู่ก็อยู่ครับแต่ว่าแบบว่าจะมีแบบเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีแบบเขาเรียกอะไร ไปแล้วก็มีแก๊ปนิดเดียวแล้วก็ไปต่อแก๊ปนิดเดียวอะไรอย่างงี้ใช่มากกว่าเลย
อ่าใช่ใช่ ก็เลยแบบว่าได้อยู่ช่วงช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบได้อยู่ที่ไทยนิดหน่อยครับผม ใช่
แฟนๆที่ไทยบ่นไหม
โอ้ย
นี่ที่
คิดถึงไหมอ่ะ
คิดถึงมากดูดิแบบคิดถึงจริงๆแบบ ไม่ค่อยมีงานเปิดด้วยหมายถึงว่า อ่ะแบบนานๆทีอะไรอย่างงี้
ใช่
ไม่ค่อยได้เจอ
ใช่
ไม่ค่อยได้เจอแบบว่าเป็นงานเปิดอย่างนี้ที่เราจะได้แบบมามาเจอกันครับผม
แฟนๆที่ไทย
ใช่ครับ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นงานปิดครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีบินไปอีกไหม
มีครับผมก็เดี๋ยวมีบินไปชิงเต่าครับผมแล้วก็
ชิงเต่า
ไปเมื่อไหร่
ที่
ไปเมื่อไหร่
ชิงเต่าไปเอ่อยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามครับ
แปลว่าช่วงแบบ
ใช่
ที่แบบบินไปอย่างเงี้ยบินไปหลายๆประเทศอย่างเงี้ย กี่เดือนแล้วอะที่เป็นแบบ
ประมาณ
หรือตั้งแต่
หลังตั้งแต่ซีรีส์จบ
ห้าประมาณห้า
กี่หมื่นฟ้าจบใช่ครับผมก็บินเลย
ประมาณห้าเดือนแล้วครับที่เป็น
ใช่ประมาณห้าเดือนแล้วครับ
แต่ว่าโปรเจกต์ที่ต้องทำมันเดินหน้าไปแค่ไหนละ
ก็
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินหน้าไปแค่ไหนละเพราะว่าหนูบินเก่งขนาดเนี้ย
เอา เอาจริงๆเอ่อโปรเจกต์ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ ช่วงอยู่ในช่วงที่แบบก็คือพัฒนาบทอยู่ครับใช่แล้วก็เอ่อกำลังแบบว่าเข้า process ต่างๆเพื่อที่จะแบบว่าให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดใช่ อาจจะต้องรออ่ะต้องรอนิดนึงเนาะ
yes
เพราะว่าเพราะว่าลูกบินเก่งอยู่ ต้องไปบิน
<laughs>
รอครับรอต้อง
แป๊บนึง
ใช
รอ่ อ่าใช่ก็ คือที่ไปของกี่หมื่นฟ้ามาแล้วก็จะมีญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เอ่อ หมดยัง ใช่ไหม
ยังยังยัง ครับผม ก็คือก็ยังมีอีกหลายที่ใช่ครับ
อ่าใช่มี
เดี๋ยวก็ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีไปเกาหลีด้วยใช่
อ่าใช่ครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยาครับ
ก็เดือนเดือนหน้าครับผมใช่ ก็เนี่ยเราไปชิงต่าวเสร็จวันรุ่งขึ้นพวกผมก็ไปเอ่อกวางโจวต่อ ใช่ก็คือก็แบบว่าลุยทำงาน
ร่างกายมันไหว
อ้าว
เพราะว่าแบบด้วยความ
โอ้ย
แข็งแรงมากครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แกเนี่ยมันไม่มีซิกเขาก็แข็งแรง
อ้าวเหรอ
ผมแข็งแรง
เออก็แปลกมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกนึกว่าแบบเซฟจะแบบ เซฟจะ
อ๋อเออใช่ก็ล่าสุดที่พี่อู๋ป่วยใช่ไหมเซฟก็คือเกือบเหมือนกันแต่ว่าแบบว่าก็รีบกินยารีบกินยาหาหมออย่างเงี้ยครับแล้วก็มีฉีดยาไปเพื่อที่แบบให้ตัวเองกลับมาครับผม
ใช่คือของของอูรู้สึกว่าแบบ กินน้ำน้อยด้วยแหละส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามนุษย์เราต้องกินน้ำวันละแปดแปดมื้อใช่
อืม ใช่
เออ
แปดมื้อ มันมันหนักแปดชั่วโมงอีกนะ
อ๋อเหรอ
มันเลเวลเกินเกินเกินแปดชั่วโมงไปอีก
อ๋อ โทษโทษครับ
<laughs>
เป็นแปดมื้อเลย
อ่าใช่ครับ
ก็คือกินน้ำไม่ครบแปดมื้อ
ใช่ก็ ให้ทุกคนกินน้ำกันเยอะๆนะครับ
ได้ฮะ
จากอู๋อู๋เป็นห่วง
เออ
อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วถามถึงวันที่แบบหลายๆคนพูดถึง part ที่แบบเราดูแลกันบนเวทีในวันที่แบบ ป่วยอะ
อ่า
โอ
เซฟรู้ก่อ้นปะ
ที่ฟิลิปปินส์เหรอครับ
เออเซฟรู้ก่อนแบบว่าตอนนั้นว่าพี่ไม่สบาย
คือ คือตอนที่เอ่ออยู่อยู่เวทีแล้วใช่ไหมคือก่อนก่อนที่จะขึ้นเวทีอ่ะคือพี่อู๋เริ่มแบบ มีอาการแล้ว คือ มีมีอาการแล้วแล้วก็แบบว่าเป็น feel แบบ คือบวมขึ้นมาแล้วครับผมแล้วก็แบบว่าเซก็เอ๊ะจะไหวไหมนะวันนี้เอาไงดีก็เลยถามแบบเออโอเคไหมแบบเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วพอเป็นช่วง part เวทีก็คือ ก็ feel บอกไม่ไหวแล้ว
ผมว่าเดินมาบอกน้องว่าแบบ เออจะจะแบบ รู้สึกแบบแปลกๆกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันมันไม่มันไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลก
ซึ่งซึ่งอู๋มีอาการนานแค่ไหนกว่า กว่าที่เราจะแบบ ฝืนแบบ
ตอนเช้าปะตอนเช้า
ตอนตอนเช้าอ่ะผมมารู้สึกหน้ามันเบี้ยวไปข้าง
ใช่
ผมก็เลยแบบเอ้ยเป็นไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกนึกว่าเป็นมะเร็ง
อ่าแล้วไงต่ออ่ะเล่าไป
แต่ว่าดีที่แบบว่าเอ้ยถามทุกคนแล้วก็ไม่เอ้ยไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนตอนกลางคืนอะคำดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นก้อน
อ่า
แบบแย่แล้วเราคงแบบ ทำไงดี
อ่า
การ์ตูนเยอะ
แต่ว่าตื่นเช้ามาก็โอเคแบบไปปรึกษาทุกคนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยอาจจะแบบต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำลายซึ่ง
อ่า
อ่าซึ่งใช่มันก็เป็นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก่อนขึ้นเวทีอ่ะเริ่มรู้สึก เอ้ย
สบาย
ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอขึ้นไปสักพักนึงก็รู้สึกแล้วก็เลยบอกน้องว่าแบบพี่ว่าไม่ปกติละอันนี้
แล้วตอนที่เขาบอกเรายังไง
ก็คือเอาจริงๆพอเราเราอยู่ที่นู่นน่ะคือคือเซฟทำอะไรเยอะไม่ได้เพราะด้วยความแบบว่าเออไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็นที่ประเทศเราเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบทำอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างก็แบบได้แต่แบบ
พื้นที่เรา
เออพี่อู๋โอเคไหมหรือแบบเออเอาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวหยิบให้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ก็ช่วยได้แค่นั้นอ่ะคือเอาจริงๆก็ก็คือถ้าช่วยได้มากกว่านี้ก็อยากจะช่วยครับผม
บนเวทีเห็นสะกิดกันตลอดเลย ใช่ไหม
แต่ว่าแบบจริงๆอ่ะคือมันก็รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วแต่เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ว่าแบบนานๆทีอูจะได้มาฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบพี่ๆเขาอุตส่าห์มาเจอด้วยส่วนหนึ่งอะไรว่า
อ่า
มีอะไรอยากบอกน้องไหมคะน้องเป็นห่วงเราขนาดนี้
แบบ ฮะ
จะดูแลน้องยังไงบ้างคะ
อะ
จะดูแลน้องยัง
ไม่เขาอุตส่าห์เป็นเป็นห่วงดูแลเรา
อ๋อ ก็ เออพี่เนี่ย อาจจะดูแลได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่ว่าพี่อ่ะ บอกเลยว่าพี่อ่ะดูแล หมายถึงว่า ตลอดแต่ว่าอาจจะอาจจะมี
ไม่ได้แสดงออก
อ่ะ
แต่อาจจะตกหล่นแบบเอ้ยอาจจะแบบซุ่มซ่ามหรือว่าแบบไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าการการดูแลเนี่ยมาจากใจจริงๆอ่า
อ๋อ ไม่แต่แต่อันนี้ต้องต้องชมนะเพราะว่ามีมีอันนึงคือล่าสุดเมื่อวานเลยเมื่อวานด้วยความที่ข้อศอกเซฟยังไม่หายดีใช่ไหม
นั่นแหละ
ยังยังยังแบบมีเป็นอยู่ใช่ ใช่ที่ที่ที่เคยบอกไปว่าแผลแห้งใช่ไหมแบบว่าเออผิวแห้งแล้วก็เป็นไอ้นี่พี่อู๋ก็เลยแบบว่าเออเนี่ยแบบเนี่ยพี่ว่านะเนี่ยเดี๋ยวมีวันหยุดเนี่ยเซฟต้องไปหาหมอนะพี่ว่าต้องไปได้แล้วถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันลามหนักกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ยังเถียงผมว่าไม่ลามไม่ลามอะไรอย่างนี้เออ
แกต้องดูแลเขาก่อนที่เขาแผลมันจะแห้งค่ะ
ผมบอกไปแล้วว่าสักพักอาจจะตัดตัดแขนนะ
แล้วทำไมเราไม่ตัดสินใจพาน้องไปหาหมอ
ตั้งแต่ตอนที่เป็น
โอ้โห คือ คือผมว่าแบบพยายามเป็นหมอแล้วแหละ ใช่แบบ ก่อน
เป็นแน่พี่อู๋ก็เป็นหมอ หมอนั่น
ก็เลยวะ
<laughs>
แปลว่าจริงๆถ้ามีช่วงเวลาที่แบบ คนหนึ่งป่วยคนหนึ่งก็คอยดูแล
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าครับผม
อ้าวแล้วร่างกายจะไหวเหรอคะเพราะเดี๋ยวคุณจะต้องเตรียมตัวสิ้นเดือนนี้
อ่า
สู้ศึกใหญ่
ศึกใหญ่
โอ้โหศึกใหญ่สิ้นเดือนนี้ไง้
โอ ก็
จะบอกว่า
สบายครับ
เราขิงไปเลยลูก
<laughs> อ่ะให้อ่ะให้โอกาสขิงก่อน
ทีมเราเป็นยังไง พี่พี่อู๋สีสีอะไรลูก
Orange Mango ครับ
อ่า
ไม่มี ไม่มี Orange Mango
พี่ออฟมีคนออกจากทีม
<laughs>
เอ่อ Pink Pink อะ Pink Thunder
Pink Thunder เออ
มีคนออกจากทีมแล้วมีคนออกจากทีมแล้วเซฟสีเซฟสีอะไรลูก
ของผม Sunny Blue ครับผม
เออสีเรามันดียังไงบอกไปสิ
ก็สีผมก็แน่นอนมีผมอยู่
เออชนะอยู่แล้ว
ชนะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เราจะสู้เขาเหรอ
ฮะ
เราจะสู้เขาเหรอ
ผมไม่สามารถห้ามลูกทีมผมได้อะ
โอ้ยอุ้ย
เออ
แต่แต่แต่คุณห้ามใจตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ อ่ะต้องการคำตอบแบบไหนเหรอ
อันนี้ถ้าให้แข่งกีฬาอยากจะ
ทำไงลูกฉัน
ครับผม
แข่งกีฬาอะไรกัน
อ๋อแข่งกีฬาเหรอโหแน่นอนอยู่แล้วครับ
ของผมเหรอ ก็ต้องเป็น แข่งเรือยาวครับ
ฮะ แล้วพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเป็นตำแหน่งอะไร
อะไร
พี่อุ๋ยจะแข่งเรือยาวแล้วพี่อุ๋ยเป็นตำแหน่งอะไร
ผมเป็นตำแหน่ง หัวเรือ
ยังไง
เอาแล้ว มันต้องนะ แกเป็น T-Pop ค่ะท่าเต้นนี่คือสงสารวงละ
ตอนนี้ความดันขึ้นแล้ว
สงสารวงละ ก็คือเราจะไม่แข่งกับเขา
ใช่ผมจะเป็น
คือเขาเตะฟุตบอลเราก็จะแข่งอีกอย่างหนึ่งเนี้ย
ไม่รับปากเรื่องฟุตบอลเพราะว่า วันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีจิตใจให้มุ่งรักต่อฟุตบอลจริงๆครับ
แล้วเธอกล้าเตะเขาเหรอเธอกล้าสกัดเขาเหรอ
ฮะ ผม
ไม่กล้ามองหน้า
อุ๊ย
อะไร กล้าไหม
ไม่เรา ว่า
digital footprint นะ
เราก็ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะไง
เออ
เออ
ใช่เราหลีกเลี่ยงการปะทะ
แต่มันถ้ามันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงเขากำลัง
เออแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะ
การแข่งฟุตบอลมันเป็นการแบบ แข่งกันตัวต่อตัวเข้าใจไหมมันต้องมีการปะทะเออ
เขากำลังเลี้ยงลูกจะไปเตะ
แต่แต่ผมมีวิธีนะผมมีวิธีที่พี่อู๋หลีกเลี่ยงได้
จะไปเตะเข้าโกล
เออ
คือสมมติว่าพี่อู๋เลี้ยงบอลอยู่ใช่ไหม
เออ
แล้วผมอยู่ข้างหน้าแต่พี่อู๋หลีกเลี่ยงไม่ได้ส่งบอลให้ผม จบเลย
เป็นความคิดที่ดี
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่สามารถยอมเรื่องฟุตบอลได้ครับผมขอยืนกรานไว้ตรงนี้ว่าผมจะเป็น
เป็นไร
นักฟุตบอลที่ไม่เสียศักดิ์ศรีครับ
เออ จะรอดู
ฉันนึกว่าแกจะไปเป็นเจลี
จะจะรอดูก็คือพร้อมที่สกัดเต็มที่
ไม่ไม่ไม่แรงผมก็เอ้ยก็อาจจะแบบเอ้ยอย่า ขอแย่งบอลหน่อย
ขอแย่งบอลหน่อย
ขอหน่อยว่าถ้าถ้าจะต้องแบบว่าสกัดบอลเซฟต้องทำยังไง
จะทำไง
เราจะทำไง
ขอสกัดหน่อยนะ
ใครจะไปกลัว เออ
ไม่ไม่ไม่สกัดหรอกก็เราก็ เอ้ย เหมือนแบบนุ่มนิ่มแหละ
เสียอาการ
รอดู ไปเลยเนี่ยไปเลยก่อน
ฮะ
ก็รอดูว่าเดี๋ยววัน วันวันนั้นเราจะได้สกัดใครเออใครจะเป็นทีมที่ชนะ
ได้เลยแต่เอ้ยแต่เซฟไม่ได้เล่นฟุตบอลกันหรอก
ที่เชียร์ทีมเซฟ
เอา
อ้าว
ใช่
เล่นอะไรลูก
แต่ยังบอกไม่ได้ไง
หนูบอกมาแล้ว
แต่เซฟไม่ได้บอกเซฟบอกถ้าเซฟได้เล่นเซฟก็อยากเล่นฟุตบอลใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แต่เราคงไม่มีฟุตบอลหรอกเนาะ
ใช่
พูดคำมาขนาดแบบห้านาทีน่ะไม่มีฟุตบอลหรอก
คือ คือคือเซฟก็ไม่รู้ว่ามีแบบว่าเออ
เปิดอะไรนะเปิดเซฟทำอะไรลูก
อันนี้คือหลอกหมดเลยนะจริงๆผมก็เตะบอลไม่ค่อยเป็น
เออ
ไม่มีใครไปแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรวะ
ฮะ อ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะโอเคฝากแฟนๆเพราะว่า บัตรยังมีขายอยู่
บัตรก็ยังมีขายอยู่ครับผมก็สามารถแบบว่าไปซื้อได้เลยทุกคนเพราะว่ายังมีแบบว่าที่นั่งเหลืออีกให้ทุกคนได้มาดูพวกเราทุกคนในดูมันดิทุกคนครับผมที่จะแบบว่าใครจะเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรอเชียร์ได้เลย
ใช่ครับ ใช่
รอดูกันได้เลย
ใช่ครับผม
แต่สีผม
มันไม่จบอ่ะ
อ่ะ
อะไร
อ่ะพูด
แต่สีผมบอกเลยว่าแน่นอนแข็งแกร่ง
เอออ่ะเซฟ
ตัวเต็งของสีเราคือใครเอ่ยชื่อมาสิ
อ่ะเนี่ยเอาเอาเอาผมผมให้ผมให้แบบ
เธอเอ่ยชื่อมาสิ
มองกล้องทุกกล้องเลยแล้วพูดออกมา
เออตัว
โตเต้งเหรอครับ
เออตัวเต็งเลย
อื
เอาไว้ข่มทีมฝั่งตรงข้ามเลย
ม ผมว่าพี่ออฟ
เออ
สีผม
เขาไม่ได้อยู่สีเธอค่ะ
ไม่ผมเชื่อว่าพี่ออฟชอบสี Pink Thunder ครับ
อ้าว แล้วคิดว่าพี่ออฟไม่ชอบสีผมเหรอ
ไม่ผมเดาไง
อ๋อ
แต่สีผมมาแข็งแกร่งแน่นอนไม่ว่าจะโดนน้ำโดนฝน หรือโดนแดดก็ยังอยู่
สีอะไร
อ่ะไอ้ทุกคนอย่าหยุดอ่ะอ่ะเล่นเล่นให้จบ
พอแล้วพอแล้ว
อะไรวะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นอะไรอ่ะ เสิร์ชต้องเสิร์ช จบไหมเอาไฟไหม
กล้องขวานะครับ
ซ้ายด้วยจ้า
เอากล้องไหนกล้องนี้ก่อนนะโอเคหนึ่งสอง
ไงของข้างนี่ไง